สวัสดีครับ รายการ False Nine นะครับ วันนี้พบกับ False Nine Story ในรูปแบบใหม่นะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าผมนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาเน้นที่เนื้อหากันดีกว่า ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ หลายๆคนที่โดยเฉพาะแฟนบุนเดสลีกาแฟนทีมชาติเยอรมันหรือแฟน Bayern Munich เองคงน่าสนใจไม่น้อยนะครับ หลังที่ตอนนี้บุนเดสลีกานี้แทบจะตัดสินผลไปเรียบร้อยแล้วว่า Bayer Leverkusen นะครับ แทบจะแบเบอร์แล้วว่าเป็นแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ ส่วนในฝั่ง Bayern Munich เอง thomas tuchel นั้นไม่สามารถทำผลงานได้เทียบเคียง xabi alonso ของ Bayer Leverkusen เลยนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกค่อนข้างแบเบอร์แล้วว่าบุนเดสลีกาปีนี้แทบจะเป็นของ Bayer Leverkusen แล้วครับ Bayern Munich หลังจากเป็นแชมป์ต่อเนื่องมา สิบเอ็ด สมัยนะครับ หลายๆอย่างมันคงรู้สึกอิ่มตัวนักเตะหลายๆคนอยู่แล้วนะครับ แล้ว <coughs> ยิ่งปีแล้วนะครับ เป็นการปล้นแชมป์บุนเดสลีกาจากดอร์ทมุนด์ในนัดสุดท้ายอีก คนที่ดูจะจริงจังคงมีแต่ thomas tuchel แล้วก็แฮร์รี่เคนเท่านั้นแหละ ที่อยากจะได้แชมป์นะครับ แต่เหมือนทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่คิดครับ เพราะว่า Xabi Alonso กับ Bayer Leverkusen นั้นทำได้ดีจริงๆนะครับ แต่คราวนี้เรามาโฟกัสที่ตัว Bayern Munich กันดีกว่าว่า วันนี้ <coughs> ตัวเต็งคนต่อไปของผู้จัดการทีม Bayern Munich จะเป็นใครได้บ้างนะครับ เรามาย้อนประวัติกันนิดนึงนะครับสำหรับผู้จัดการทีมในช่วง สิบ กว่าปีหลังของ Bayern Munich นั้นมีใครบ้างนะครับ ผมย้อนไปปี สองพันสิบสาม เลย ในปี สองพันสิบสาม เนี่ย Bayern Munich ใช้งานเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทีมต่อจากจุ๊บไฮเกสที่เพิ่งคว้าแชมป์ ยู ซี แอล มาในฤดูกาลก่อนหน้า ใช้งานเป๊ปเป็นเวลา สาม ปี ได้แชมป์บุนเดสลีกาทั้ง สาม ปีเลย เดฟเบโพคาวอีก สอง สมัย คัพเวิลด์คัพและยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีกอย่างละสมัย แต่ที่ขวนขวายอยู่นานเลยคือ ยู ซี แอล ที่คิดว่าถ้ามีเป๊ปแล้วเนี่ย การจะได้สมัยเนี่ยไม่น่าใช่งานยาก แต่สุดท้ายเป๊ปกับ Bayern Munich ไม่สามารถไปถึงฝันได้นะครับ หลังจากนั้นเป๊ปก็ออกจากทีมไปในปี สองพันสิบหก และหันมาใช้งานคาร์โล อันเชลติต่อ โดยคุมสั้นๆเพียงปีเดียวและก็ไม่พลาดด้วยสำหรับการคว้าแชมป์บุนเดสลีกานะครับ ในต้นฤดูกาลต่อมาไม่กี่เดือนเท่านั้น ใน ยู ซี แอล นัดที่พ่ายปารีสแซงต์แชร์แมงไป สามศูนย์ มีข่าวว่าตั้งแต่ซีเนียร์เนี่ยบอยคอตอันเช่ และก็อูรี่เออร์เนสเนี่ยก็ทำการปลดสายฟ้าแลบไปเลย หลังจากนั้นก็มีวิลลี่ซายออดีตแบ็คขวาของทีมมาคุมสั้นๆหนึ่งเดือน ก่อนจะไปดึงปุ๊ก่อนจะไปดึงปู่จุ๊บกลับมาคุมทีมอีกรอบหนึ่ง และก็คว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้ตามคาด ก่อนจะมือจะก่อนจะวางมือจากวงการจริงๆและ และเป็นสโมสรที่เขาคุมทีมเป็นทีมสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนมาใช้นิโก้โควัตหนึ่งปี ได้แชมป์บุนเดสลีกาหนึ่งสมัยนะครับ ก่อนจะโดนปลดหลังแพ้แฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง และก็มาประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ ยู ซี แอล อีกครั้งหนึ่งกับ Hansi Flick แล้วก็เป็น treble แชมป์สมัยที่สองของสโมสรด้วยในยุคของ Hansi Flick ในช่วงสองปีนั้นเก็บไปเจ็ด trophy แชมป์ลีกสองสมัยในมือ Hansi Flick นะครับ หลังจากนั้นมีการดึง julian nagelmann มาแทน Hansi Flick ซึ่ง ตอนนั้นน่ะ Nagelmann คุมทีมได้เกือบครบสองฤดูกาลแล้ว ฤดูกาลที่สองเขาเนี่ย ดูเหมือนทีมจะพลาดบุนเดสลีกาสมัยที่สิบเอ็ดติดต่อกันแน่นอนแล้วนะครับ หลังทีมก็เลยมีการปลด Nagelmann ออก แต่จริงๆมันมีเรื่องอื่นอยู่ด้วยแหละสำหรับ Nagelmann นะครับ ทีมตัดสินใจปลดและแต่งตั้ง Tuchel มาแทนในเดือนมีนา และสุดท้ายจบด้วยการปาดหน้าดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์สมัยที่สิบเอ็ด ติดต่อกันได้ในที่สุดนะครับ พูดถึงเรื่องอดีตมามากพอแล้ว เราไปดูอัตราต่อรองในปัจจุบันกันดีกว่าครับว่าใครเป็นตัวเต็งคนต่อไปของผู้จัดการทีม Bayern Munich กันดีกว่านะครับ สำหรับคนแรกเลยนะครับ คงต้องพูดถึงคนที่ฮอตที่สุดในเวลานี้นะครับ ก็คือ คุณชาย Xabi Alonso ซึ่งทำผลงานกับ Bayer Leverkusen ได้อย่างดีและจ่อคว้าแชมป์บุนเดสลีกาในปีนี้ ตอนนี้เหมือนมีหลายๆทีมรุมจีบกันเยอะมาก ในตลาดตอนเนี้ย สิ้นปีนี้มีทีมที่ ผู้จัดการทีมประกาศวางมือแน่นอนแล้วนะครับ นอกจากบาเยิร์นแล้ว ยังมี ลิเวอร์พูลที่ Jurgen Klopp ประกาศวางมือแล้วแน่นอน บาร์เซโลนาที่ชาบี้ เฮอร์นันเดสก็ไม่คิดทำงานต่อด้วยกันแล้ว ทำให้ตอนนี้เขากลายเป็นคนที่เนื้อหอมที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม Xabi Alonso ประกาศแล้วว่า งานของเขาที่ไบเออร์ยังไม่จบ เท่านั้นก็นับได้ว่าอลองโซน่าจะอยู่โยงต่อกับห้างขายยาแน่ๆ นะครับ ตอนนี้เต็งหนึ่งจากชาบี้มันเลยกลายเป็น roberto de zerbi ผู้จัดการทีมชาวอิตาเลียนของไบรอันแอนด์โคฟอัลเบียน ตัวเดอแซบี้เองเข้ามาคุมไบรตันไม่นานเองเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็พานกนางนวลตัวเนี้ยบินสูงจนได้เล่นในฟุตบอลยุโรปในปีที่ผ่านมา ถึงแม้ทีมจะเสียอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ มอยเซส ไกเซโดไป แต่ก็ยังรักษาผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ วิธีการของเขาคือเน้นสร้างมากกว่าซื้อ และยังเป็นเจ้าเทคนิคที่มักคิดค้นสูตรการเล่นใหม่ๆ มาเล่นงานทีมคู่แข่ง หรือแม้กระทั่งที่เราเห็นในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ วิธีการสลับตัว ผู้รักษาประตู แบ่งแชร์เท่าๆกัน ไอ้นี่ก็ไม่เคยมีใครมีมาก่อน ขนาดเป๊ปยังยกย่องว่าถ้าเขาลงจากตำแหน่งตอนนี้ต้องเป็นเดอแซบี้นี่แหละ ที่จะมาคุมต่อจากเขาได้ อย่างไรก็ตามเดอแซบี้ถ้าจะไปคุมบาเยิร์นมิวนิกก็ถือว่าเป็นการก้าวใหญ่ก้าวสำคัญ เพราะความกดดันมันสูงกว่าตอนอยู่ไบรตันแน่นอน ถ้าแรงทนแรงกดดันไม่ไหว ก็จะกลายเป็นแกรมพอตเตอร์ ผู้จัดการทีมไบรตันคนก่อนหน้ากระโดดไปคุมเชลซี แล้วรักษามาตรฐานไว้ไม่ได้ สำหรับเต็งสอง ตอนนี้กลับมามีชื่อของ julian nagelmann เข้ามาอีก ซึ่งเราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้ว่า Nagelmann ก็เคยโดนปลดจาก Bayern Munich ไปก่อนรอบหนึ่งแล้ว คราวที่แล้วเนี่ยเคยทำผลงาน drop ไว้ และก็ไปโดนปลดระหว่างตอนเล่นสกีอยู่ที่ออสเตรีย ซึ่งสองคนที่เดินเรื่องปลดของเขาตอนนั้นก็คือ ซี อี โอ ของทีมอย่างโอลิเวอร์คาห์น ตำนานผู้รักษาประตูของทีมและ sport director อย่างฮาซานซาลิฮามิซิส อดีตตำนานอีกคนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันสองคนนี้ถูกปลดไปแล้วเช่นกัน ประเด็นคือตอนนี้ Nagelmann เนี่ยเป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมันอยู่ และกำลังจะไปแข่งยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะเจ้าภาพด้วย การแต่งตั้งเวลานี้อาจจะส่งผลเสียต่อทีมชาติด้วยก็เป็นได้ น่าจะ drop ลงมาที่หนึ่งอยู่ในเต็งเต็งสองนะครับ ส่วนเต็งสามแล้วเนี่ย เขามองกันไปที่ ruben amorim นะครับ ผู้จัดการทีมดาวรุ่งวัย สามสิบเก้า ปีชาวโปรตุเกส ปัจจุบันเนี่ยคุมทีม สปอร์ติ้ง ลิสบอน หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเขาเนาะว่าเขาเป็นใครเนี่ย แต่เขาเป็นผู้รักษา อ่า เป็นผู้จัดการทีม ที่ครองสถิติย้ายตัวแพงเป็นอันดับสุด แพงสุดเป็นอันดับที่ห้า ด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโร ตอนนั้นย้ายจากบราก้ามาคุมทีมทีม สปอร์ติ้ง ลิสบอน ยังทำผลงานได้ดีนะครับ เปิดตัวด้วยการคว้าดับเบิลแชมป์ในลีก โปรตุเกส และยังคว้าแชมป์แชมป์บอลถ้วยแบบไปกลับ ในปีต่อมาด้วย ว่ากันว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ถูกจับตามองมากที่สุดในคนคนหนึ่งในยุโรปเลยก็ว่าได้ ผลงานสำคัญของเขาคือการใช้งานอะคาเดมี่ของลิสบอนอย่างคุ้มค่า ดึงตัวเด็กๆขึ้นมาปั้นเป็นสตาร์ดังหลายคนทั้งมาเทอุส นูนเยสที่ตอนนี้อยู่กับแมนซิตี้ เจ้าปริญญาฟูแลม เปโดปอโลนะครับที่อยู่กับสเปอร์ หรือแม้กระทั่งตัวนูโน่เบนเดสที่ตอนนี้กำลังเป็น ที่เนื้อหอมในตลาดเลยนะครับ คนต่อมา คนที่สี่ เซบาสเตียน อูเนส ปัจจุบันเป็นเฮดโค้ชของ วี เอฟ บี สตุตการ์ดนะครับ ปัจจุบันยึดตำแหน่งอันดับสามในลีกต่อจาก Bayern Munich อยู่ ปัจจุบันอูเนส ปัจจุ ปัจจุบันนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น <coughs> เคยคุมทีมชุดสองของบาเยิร์นมาก่อน ก่อนออกไป หาประสบการณ์คุมทีมจริงๆจังๆกับฮอฟเฟนไฮม์ และมาคุมสตุตการ์ดเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมานี่เอง และเขายังทำผลงานให้สตุตการ์ดเนี่ย ดีขึ้นมาถึงอันดับสามเลยทีเดียว และก็จ่อตูด Bayern Munich อยู่ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามตัวเขาเองเพิ่งยืดสัญญากับทางม้าขาวไปเมื่อปี เนี้ยเมื่อปีที่ผ่านมา และยืดไปถึงปีซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเจ็ด โดยการฉีกสัญญาโอกาสนั้นน่าจะต่ำลง แต่อย่างไรก็ตาม นามสกุลคุ้นๆไหม อูเนส เขาเป็นลูกของปีเตอร์ อูเนส อดีตนักเตะบาเยิร์น และเขาเองก็เป็นหลานชายแท้ๆของอูลี่ เออร์เนส อดีตประธานสโมสร Bayern Munich ด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่แปลกเลยที่เขาจะโดนโยงมาอยู่ตรงนี้นะครับ คนสุดท้าย คนนี้เพิ่งโดนปลดไปไม่นานจากทีมชาติเยอรมันนะครับ กลับไปดูคลิปเก่าเราได้ ตอนนั้นเราพูดถึงว่าใครจะมาแทน hansi flick อยู่นะครับ แน่นอนเมื่อกี้หลุดชื่อไปแล้ว คนสุดท้ายคือ hansi flick นั่นเอง อดีตผู้จัดการทีม Bayern Munich และอดีตบุนเดสเทรนเนอร์ หลายๆคนยังจำได้อยู่ว่าวันที่เขาพ่ายแพ้ต่อทีมชาติญี่ปุ่นแบบบอท่า หนึ่งประตูต่อสี่ สุดท้ายเขาโดนปลดออกจากตำแหน่ง และปัจจุบันยังว่างงานอยู่ ด้วยผลงานเขาเองไม่น่าแปลกใจที่ตอนนี้มีชื่ออยู่ในตำแหน่งตัวเต็งของผู้จัดการทีมทั้งลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนาอีกด้วย hansi flick เรียกได้ว่าเป็นคนโปรด คนรู้ใจของโยคิมเลิฟ อดีตผู้จัดการทีมชาติเยอรมันที่คุมมาอย่างยาวนาน ฟลิกเคยเป็นผู้ช่วยของเลิฟตั้งแต่บอลโลกปี สองพันหก จนมาถึงการเป็นแชมป์โลกในปี สองพันสิบสี่ ย้ายมาเป็นผู้จัดการที่มาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมบาเยิร์นในช่วงที่โควัตคุมทีมอยู่ และก็เถิบมาเป็นเฮดโค้ชชุดใหญ่ในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตาม เขายังถูกจับจ้องไม่น้อยสำหรับการหวนคืนหวนคืนทีมบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งหนึ่ง นอกจาก ห้า คนนี้แล้ว เมื่อกี้เราพูดไปมีใครบ้างสรุปอีกทีนึงนะ มีทั้ง roberto de zerbi julian nagelmann ruben amorim เซบาสเตียนอูเนส และ hansi flick ห้า คน นอกจาก ห้า คนนี้ยังมีใครอีกนะครับ อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ แต่ก็คงพูดถึงสั้นๆแล้วกันเนาะ ก็คือ arne slot ผู้จัดการทีมชาวดัชของเฟเยนอร์ด รวมไปถึงลุยส์เอลิเก้ โชเซ่มูรินโญ่ อันโตนิโอคอนเต้ หรือแม้ Jurgen Klopp ก็คงอยู่ในโผด้วยเช่นกัน ส่วนสุดท้ายแล้วบาเยิร์นมิวนิกจะเลือกใครนั้น รอติดตามกันต่อได้เลยครับ และพบกับ False Nine Story ตอนต่อไปได้ครับ เจอกันครับ